สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำแต่งตัวนะคะมาร้านนะคะ วันนี้ก็มาปริ้นงานให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็มาจัดสต็อกนะคะ กาแฟนะคะเข้าชั้นนะคะ ทุกคนแต่ก็ยังมีอยู่อีกนะคะในลังนะคะ เพราะว่าชั้นเรามีจำกัดนะคะ จัดเท่าที่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแพ็คของกันค่ะนะคะ วันนี้มีจัดส่งถึง สาม บ้านนะคะ มีนัดรับ หนึ่ง บ้านนะคะ แล้วก็จัดส่งอีก สอง บ้านนะคะ ซึ่งบ้านแรกที่เป็นนัดรับก็มีคอลลาเจนสองชุดนะคะ แล้วก็กาแฟหนึ่งกล่องค่ะทุกคนอีก สอง บ้านนะคะที่จะส่งขนส่งนะคะ นั่นก็คือนะคะโบตาพีค่ะโบตาพีพลัสแล้วก็พรีไบโอค่ะนะคะ นี่คือ หนึ่ง บ้านนะคะ เซตนี้คือบอกเลยนะคะว่าเป็นเซตเร่งคูณสามนะคะ เร่งลีนคูณสามเลยค่ะทุกคนนะคะ เตรียมแพ็คให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งค่ะทุกคนอีกบ้านหนึ่งนะคะก็คือนะคะคอลลาเจนหนึ่งชุดนะคะแถมฟรีเอนไซม์นะคะหนึ่งซอง แล้วก็โปรตีนอีกหนึ่งซองค่ะ ทุกคนโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ทุกคน ชุดนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่เดือนนี้ทุกคนสามารถซื้อในราคา หนึ่งพัน บาท แถมส่งฟรีอีกต่างหากค่ะนะคะสำหรับบ้านที่สองนะคะ ประหยัดสุดๆไปเลยค่ะ โปรนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปส่งของกันค่ะทุกคน